ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.Sarawut Thongsrikum ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะพาคุณผู้ฟังไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและก็การปรับตัวเราเองเนี่ยให้พร้อมกับการใช้ชีวิตอยู่ในยุคดิจิทัลกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็นำเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับคุณผู้ฟังการขายของออนไลน์ในช่วงนี้นะครับโอ้โหหลายท่านนะครับก็อาจจะต้องการหารายได้พิเศษนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังเรามาดูเทคนิคในการขายของออนไลน์กันดีกว่านะครับซึ่งข้อมูลนี้ผมก็นำมาจากเว็บไซต์ Step Academy นะครับซึ่งเขาก็ได้พูดถึงเจ็ดสิ่งนะครับคุณผู้ฟังที่เราจะต้องโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจในการทำการตลาดออนไลน์ในยุควิกฤตโรคระบาดแบบนี้นะครับในยุควิกฤตแบบนี้นะครับโอ้โหเราก็จำเป็นที่จะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับเข้ามาเสมอนะครับคุณผู้ฟังซึ่งเรามาดูดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถประยุกต์นำเอากลยุทธ์จากบทความนี้นะครับไปปรับใช้เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะครับคุณผู้ฟังโดยสิ่งแรกนะครับที่เขาบอกให้เราโฟกัสเลยนะครับในการขายของออนไลน์เนี่ยก็คือโฟกัสไปที่ช่องทางการหารายได้เสมอนะครับซึ่งช่องทางในการหารายได้เนี่ยก็คือช่องทางในการสร้าง community นะครับก็คือการสร้างสังคมนะครับการสร้างสังคมการสร้างเครือข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Group หรือว่า ไลน์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการสร้างลูกค้าจากฐานลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับหรือเราจะสามารถใช้กลยุทธ์ออนไลน์แบบเก่าก็ได้นะครับก็คือการส่งอีเมลนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าการทำอีเมลเนี่ยนะครับเป็นการทำการตลาดออนไลน์ที่ยังไม่มีวันตายนะครับแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องเป็นฐานลูกค้าเก่าที่เราเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีเพื่อต่อยอดการค้าการขายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง มาดูโฟกัสที่สองกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าให้เราโฟกัสไปที่การทำข้อความนะครับหรือว่าการทำเนื้อหาที่ตอบโจทย์ทั้งยอดขายและก็แบรนด์สินค้าของเราด้วยนะครับ สำหรับสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ฉับไวนะครับ ซึ่งคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้เนี่ยก็จะต้องเป็นเนื้อหาที่เน้นเรื่องของการขายผสมผสานกับรูปแบบที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นเนื้อหาประเภทโปรโมชั่น การเขียนเพื่อขายโดยการใช้จุดความต้องการนะครับของลูกค้าเนี่ยหรือว่าข้อแม้นะครับของลูกค้าในการที่จะต้องหาหาสินค้าเนี่ยมาใช้ในการเขียนเนื้อหานะครับ หรืออาจจะใช้คอนเทนต์ประเภทรีวิวสินค้า หรือว่าการทดลองสินค้าสาธิตการใช้สินค้าก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็น testimonial นะครับ หรือว่าก็คือเป็นการรีวิวจากลูกค้านั่นเองนะครับ มาเป็นการสร้างเนื้อหาที่ตอบโจทย์นะครับ ตอบข้อสงสัยของลูกค้าได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ในยุคแบบนี้นะครับ โอ้โห จะมาทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาการขายที่เลี่ยงไปเลี่ยงมาไม่ได้แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องขายตรงลดแลกแจกโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟัง มาดูโฟกัสที่สามกันดีกว่านะครับ เขาบอกว่าให้เน้นการขยายตลาดผ่านมิตรภาพมากกว่าการสร้างศัตรูนะครับ นั่นคือหลักการการโอ้โหผสมผสานการร่วมมือกันนั่นเองนะครับ กับมิตรทางธุรกิจในการค้าการขายเดียวกัน ซึ่งคนที่ทำแบรนด์สินค้าอยู่เนี่ยนะครับ ควรที่จะมองหาช่องทางการสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจ เพื่อที่จะปรับกลยุทธ์นะครับ ในการรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดอย่างทุกวันนี้นะครับ ด้วยการมองหาอาจจะเป็นพันธมิตรนะครับ ในการทำการตลาด ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถที่จะขยายตลาดหาพันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับ โฟกัสที่สี่นะครับ เขาบอกว่าอย่าหยุดที่พัฒนาระบบ เอส อี โอ นะครับ ระบบ เอส อี โอ ก็คือระบบที่เขาเรียกว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ ติด Google หน้าแรกนะครับ คุณผู้ฟัง เพราะปัจจุบันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ เวลาเขาจะค้นหาสินค้าอะไรเนี่ย เขาก็มักที่จะไปที่ Google ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ คุณผู้ฟัง มาดูโฟกัสที่ห้ากันต่อดีกว่านะครับ เขาบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะต้องมีการใช้เทคโนโลยีของการตลาด โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ที่มาแรงมากๆเลยก็คือเทคโนโลยีการตลาดที่เรียกว่า Automation นะครับ Automation นะครับ เป็นเครื่องมือที่เจ้าของสินค้าเนี่ยสามารถทำเทคโนโลยีนะครับ เอามาปรับใช้ให้กับระบบการขายของออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบที่เรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ เช่น ไลน์ นะครับ คุณผู้ฟังก็มีการนำเทคโนโลยีนี้มาปรับใช้นะครับ เช่นการสร้างบทสนทนานั่นเองนะครับ เป็นการตอบแชทบอทแบบออโต้นั่นเองนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ คุณผู้ฟัง โฟกัสที่หกนะครับ ให้มันผลิตการมีส่วนร่วมจากทุกช่องทางที่เรามีนะครับคุณผู้ฟังเป็นการที่แบรนด์สินค้าเนี่ยจะเพิ่มช่องทางการติดต่อให้หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแบรนด์หรือเรียกว่าการมีส่วนร่วมกับแบรนด์นั่นเองนะครับนอกเหนือไปจากช่องทางของเว็บไซต์เนี่ยนะครับแล้วก็มาดูโฟกัสสุดท้ายนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังควรที่จะมีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังก็จะเป็นการทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจและก็ความไม่แน่นอนได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ฟังเป็นการทำการตลาดในช่องทางออนไลน์อย่างไม่หยุดหย่อนและก็ไม่หยุดอยู่กับที่ด้วยนะครับซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะได้ทั้งการเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ๆและก็ยังเป็นการรักษาลูกค้าเดิมเอาไว้ด้วยนะครับ และนั่นนะครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ได้รวบรวมนะก็ย้ำเทคนิคต่างๆที่เราควรจะต้องทำนะครับในการตลาดออนไลน์หรือว่าการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้นั่นเองนะครับ และนั่นนะครับก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาของรายการดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวและก็สาระน่ารู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลได้ใหม่ทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการหรือว่าสอบถามปัญหาหรือพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้ทางเพจ Digital Media เอส ที หรือทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สำหรับวันนี้ผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.Sarawut Thongsrikum ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์